สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน และนี่คือคลิปเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกับคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิตทุกวันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ วันนี้เสนอคำว่า ความมั่นใจในตนเองคือการสร้างพลังที่ไม่ต้องรอพึ่งใคร ผู้ฟังทุกท่านครับ คำโบราณเขาได้กล่าวเอาไว้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ควรยืมจมูกคนอื่นมาหายใจ ชัยชนะใดๆ ไม่ยิ่งใหญ่เท่า ชนะใจตัวเราเอง ถ้อยคำใน ลักษณะนี้นะฮะแบบนี้ เราจะได้ยินอยู่เสมอๆมานานแสนนานนะครับ มูลเหตุที่คนโบราณเขาได้ขีดเขียนขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้ผู้คน ได้นำมาใช้ในชีวิตด้วยการไม่ต้องมารอพึ่งใครให้มากจนเกินไป ถ้อยคำในลักษณะแบบนี้ ย่อมเสริมสร้างความมั่นใจในตนเองนะครับ ผู้คนที่มีความมั่นใจในตนเองเนี่ยจึงถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญ ความมั่นใจ จะทำให้เกิดความเชื่อมั่น เกิดแรงแห่งศรัทธา และ สร้างความปรารถนาได้ มนุษย์เราเมื่อมีความมั่นใจจนกระทั่งเชื่อมั่น พลังที่สร้างสรรค์ก็จะปรากฏครับ ดังนั้นมนุษย์เราจะคิดจะพูดจะทำสิ่งใดเนี่ย มักจะพบกับสิ่งที่มีคุณภาพเกิดความเจริญมีความก้าวหน้า หากเรานำมาใช้ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ชีวิต ยิ่งก้าวขึ้นสู่จุดที่สูงขึ้นและอุดมไปด้วยความสุข เหนือสิ่งอื่นใดการที่เราเกิดมา ไม่ต้องพึ่งพาใครมากจนเกินไป ย่อมสุขใจและภาคภูมิใจครับ ดังนั้น ในทุกๆวันในการดำเนินชีวิต หากเราสามารถ ควบคุมจิตบริหารใจ เสริมสร้างความเชื่อมั่นอยู่เสมอ ดำรงตนอยู่ในกรอบแห่งความถูกต้องมีศีลธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณในวิชาชีพ การสร้างพลังไม่ต้องรอใครเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบัน การมีกำลังใจที่ดีมีพลังใจที่ดี ไม่ต้องรอใครนะครับสร้างมันขึ้นมาได้ความมั่นใจก็ปรากฏ ขอให้ทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตครับขอให้มีความมั่นใจในตนเองเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ